สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าของ House of Car Phuket นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการใช้รถเบื้องต้นนะคะ ของรถเบนซ์ E สองร้อย คันนี้กันนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ ตัดกับคอนโซลสีดำนะคะ สวยมากๆเลย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของปุ่มข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้า แล้วก็ปุ่มปรับเบาะนะคะ สามารถตั้งค่าความจำได้ด้วยนะคะ หน้าจอนี้นะคะ ตรงซ้ายสุดนะคะ ก็จะเป็นเกจวัดน้ำมันนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นนาฬิกา ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นเกจวัดความเร็วนะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอที่บอกเกียร์นะคะ ส่วนขวามือนะคะ ก็จะเป็นเกจวัดรอบเครื่องนะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นวัดความร้อนนั่นเองค่ะ ถ้าต้องการปัดน้ำฝนนะคะ ก็สามารถปิดขึ้นลงได้นะคะ จากก้านที่อยู่ข้างพวงมาลัยด้านซ้ายได้เลยค่ะ ถ้าต้องการเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็สามารถปัดขึ้นลงได้นะคะ จากก้านที่อยู่ข้างพวงมาลัยด้านซ้ายเช่นกันค่ะ รถคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับซันรูฟแบบนี้นะคะ ถ้าต้องการเปิดนะคะ เพียงแค่เปิดสวิตช์ที่อยู่ตรงด้านหน้าแค่นั้นนะคะ ฝาท้ายด้านหลังนะคะ ก็สามารถเปิดจากปุ่มด้านหลังได้เลยค่ะ คันนี้นะคะสามารถกดเปิดตรงฝาถังน้ำมันได้เลยนะคะ คันนี้ก็รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าห้านะคะ หน้าห้องเครื่องรถเบนซ์คันนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ House of Car Phuket ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้ใจมาออกรถกับเรานะคะ ทางนี้ก็ถ้าเกิดว่าต้องการปรึกษาก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้ตลอดเลยนะคะ